สวัสดีครับมื้อนี้เจอกับเมนู ราดหน้าครับพอดีมีดอกกระหล่ำครับ แล้วก็สิใส่ไข่ไก่พร้อมไข่เป็ดพร้อม ก็มีเนื้อจากซี่โครงหมูครับแม่ซื้อมาขาหลังเมื่อคืนผักกาดขาวครับ ไข่เป็ดดอกกระหล่ำว่าสิ เฮ็ดราดหน้าอยู่ครับพอดีแม่มีน้ำจิ้ม ได้น้ำจิ้มสุกี้มาน้ำจิ้มเนื้อย่างมาก็เลย เฮ็ดสุกี้แห้งดีกว่าครับ ดอกกระหล่ำก็เฮ็ดได้ครับ น้ำมันกระเทียมลงไปนะครับ กระเทียมก็ใส่ถุงทุบเอาสิครับสิง่ายเร็วกว่าตำ เอาเบิ่ง สุกี้แห้งแบบเข้มข้นครับสูตร Luk Esan เนื้อหมูลงไปครับ อยากให้เข้มข้นตอนผัดหมูอยู่นี่เขาต้องเพิ่มรสดีน้ำด้วยครับ เนื้อหมูจะได้มีรสชาติเพราะว่าหมูเขาไม่ได้หมัก สวัสดีครับผมโอ้ ไม้สิบโก้ข้างบ้านมาอีกแล้วครับ <laughs> แล้วโดนได้กลับบ้าน มา กำลังคิดเขาเศร้าเลยนี่ที่เที่ยงเหรอ <laughs> มาจะตื่นนะครับใส่ซอสปรุงรสลงไป กับซีอิ๊วขาว ผัดหมูไปเรื่อยครับให้มันสุก ใส่กระทะใบใหญ่ครับมื้อนี้กระทะเก่าแก่หน่อย เนื้อหมูนี่ใส่ส่วนใดก็ได้ครับแล้วแต่ ถ้ามีกินเนื้อย่างเหลืองสิก็มาเฮ็ดได้ครับเนื้อย่างที่เขากินเหลือๆเอามาผัดแห้งๆเป็นคะน้าโอ้เป็น สุกี้แห้งได้แล้ว ใช้เวลาเล็กน้อยครับตอนผัดหมูให้มันสุกก่อน นี่ครับพอหมูเขาสุกแล้ว ได้สุกส่ำใดก็ เกลี่ยๆไปข้างๆครับ เติมน้ำมันลงไปอีกครับ ใส่ไข่เป็ดครับ เปลือกแข็ง สุดยอดครับไข่เป็ด ผมไข่ไก่ สี่ฟองเลยครับเฮ็ดให้พ่อให้แม่กินนำ ตักคนละจานเลย แล้วก็ทานไข่มันสุก คั่วไปไข่มันสุกครับ พอดีไข่เป็ดมันเบิดพอดีครับเหลือ2ฟอง ใส่แต่ไข่เป็ดนี่ไข่มันสิ ได้หลายพร้อมครับเหลืองงามพร้อมสี ไข่แดงมันสิสวยกว่าไข่ไก่ครับ ใส่ผักสุกยากลงไปก่อนครับ กะหล่ำดอก หรือว่าดอกกะหล่ำ ครับต้นหอม หอมบัวลงไป จะเหงามันลงก่อน นะครับ ใส่ผักสุกยากลงไปครับล้างสะอาดเลยครับผักกาดขาว เต็มกระทะเลยครับ ผักที่มี4ชนิดนี่นะครับ ดอกกระหล่ำผักกาดขาวแล้วก็ ต้นหอมกับผักชี เน้นผักกาดขาวครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยก็ได้ครับผักจะได้สุกเร็ว แล้วสูตรผมนี่เดี๋ยวน้ำมันออกมาครับ ถ้าบ่ออกมาก็เติม เดี๋ยวน้ำผักมันก็สิออกมาเองครับ มักแบบคั่วไม่ใหม่ครับมันยังหอม นี่ครับผักกาดขาวที่แซ่บสุด แบบอ่อนๆมัน ปกติ น้ำจิ้ม สุกี้นี่เขาจะใส่ตอนผัดเริ่มแรกกับเนื้อหมูเลยก็มีครับบางสูตร ถ้าเราอยากได้เข้มข้นหลายๆเราต้องใส่สุดท้าย มันสิบ่ได้ละลายไปนำ ความร้อน เอาแบบคลุกๆๆสุดท้ายตักขึ้นมาเลย ครับสิมีน้ำมาอีก น้ำจากผัก ถ้ามีน้ำซุปเราก็ใส่จักหน่อยก็ได้ นี่ครับวุ้นเส้นใส่เป็นวุ้นเส้น ห่อละ10 บาท2ถุงครับแช่น้ำแล้วก็ตัดครึ่ง ที่ได้บ่ยาวเกินไป สุดท้ายใส่วุ้นเส้นครับ นี่ครับ ต้นหอมผักชี กับน้ำจิ้มสุกี้ มี2ถุงเดี๋ยวถุงหนึ่งไว้เฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม เอามาเข้มข้นเขาก็ใส่ได้หลายครับน้ำจิ้มสุกี้ ที่เข้มข้นอย่างแซ่บเลยล่ะครับ ราดลงไปครับผม หมดครับ เสียดาย นัว ผัดไปจนเส้นสุกครับประเทศนี้ น้ำจิ้มสุกี้ก็สิซึมเข้านำ ผักในเนื้อ แซ่บแน่นอนครับสูตรนี้ มีผักหยังก็เฮ็ดได้ครับคะน้าผักบุ้ง กวางตุ้งมันผัดได้เบิดครับ น้ำจิ้มสุกี้นี่เฮ็ดเองก็ได้ครับ ผมเคยเฮ็ด แต่เฮ็ดคลิปไว้โดนแล้วมั้งครับบ่รู้ว่า น้ำจิ้มเนื้อย่างก็ได้บ่ต้องน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ แต่ผมจะเพิ่มความเข้มข้นจักหน่อยครับ ผมมักแบบรสจัด ใส่พริกไทยลงไปครับ ใส่ตอนกินก็ได้ครับ ซอสหอย ใหม่ครับสูตรใหม่ เพิ่มความกลมกล่อม เดี๋ยวสิเค็ม ถ้าน้ำจิ้มมันเปรี้ยวหวานอยู่แล้วครับเราบ่ต้องเพิ่มความหวานความเปรี้ยวเลยแต่น้ำจิ้มเราบ่ ถ้าน้ำจิ้มมันเจ้านี่เคยซิมประจำครับรู้จักรสชาติมันแล้ว คลุกแค่นี้ก็ ตักเสิร์ฟเลยล่ะครับรอเส้นสุก ถ้าผักที่สุกยากกว่านี้นะครับดอกกะหล่ำ ผัดจนเส้นมันนุ่มนะครับเส้นกำลังเหนียวนุ่ม ผงชูรสสิบ่ใส่ครับรอบนี้ ใส่แต่รสดีแทนแล้ว เดี๋ยวสิลดผงชูรสลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดี เกลี่ยเส้นให้มันทั่วๆถึงกัน นี่แหละครับ สุกี้แห้ง สุกี้ผัดแห้ง แต่ละคนมาครับบางคนก็มักสุกี้น้ำในสดน้ำ หอมเต้าหู้ยี้จากน้ำจิ้มสุกี้แซ่บครับ เขาเรียกสุกี้น้ำอันนี้สุกี้แห้ง ผัดให้เส้นมันนุ่มๆ ถ้ามักต้นหอมหลายก็ถ้าผมใจผมอยากใส่ต้นหอมเพิ่มลงไปอีก แต่ขี้คร้านไปเอาละแค่นี้ละ นี่ซิมเบิ่งครับ ซิม เปรี้ยวหวานมันเค็มขนาดไหน ธรรมดาก็ต้องมีขึ้นฉ่ายใส่พร้อมครับ มันสิครบสมบูรณ์แบบ เน้นผักกาดขาว โอเคแล้วครับ ครับแล้ว นุ่มลิ้นครับหมู มันหอมเครื่องที่เขาผัดใส่ที่แรกพวกซอส รสดี มันจะซึมเข้าเนื้อเลยครับบ่ต้องหมักยาก โอเคครับเจอกันตอนกินครับผม นี่ครับ ตักมาให้พ่อกับแม่คนละจานชิมให้นะพ่อ ชิมให้นะพ่อกำลังเฮ็ดต้มไปขายตลาดครับ
ช้อนอยู่ไส บ่มีช้อนส้อมมาหากิน
ส้อมครับ ตักขึ้นไปดีๆได้ไหมล่ะจับขึ้นไปพุ่น
มีแต่มันตะไคร้
เข้มข้นบ่ที่แรกซิมแบบบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อน ฮ้อนนี่ล่ะฮ้อนอยู่บ่ พอก่อนได้ไหมล่ะ โอ้ ฮ้อน แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บข้าวห่อนอยู่ ลวกลิ้นบ่
เฮ็ดหยัง เขาเอิ้นหยัง
สุกี้แห้ง
บ่
ผ่านบ่เผ็ดบ่บ่ได้ใส่พริกเพิ่มเด้ใส่แต่น้ำจิ้มมัน
พอแล้ว
แซ่บแล้วบ่พ่อ นี่ครับอันนี้ของแม่ ผมสิชิมนี่น้ำจิ้มถ้า บ่เข้มข้นพอเราก็ใส่น้ำจิ้มลงไป ผมสิชิมมั่งแล้วครับที่นี่ นี่ครับจานของผมเอง <laughs> ใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ครับได้เวลากินแล้วพอชิมแล้วงาน แซ่บอยู่เพราะว่า แต่แม่หันเรามาซิมอยู่ เนี่ย
ว่า ลูกหลานบ่กินบ่ไอ้
ใส่พริกไทยเยอะๆครับสูตรผม
ลูกหลานบ่กินบ่
แล้วพอบ่ต้องจิ้มเลยครับเมื่อกี้สงสัยสิแซ่บแล้ว ชิมไหมแม่
ของไว้ ข้างหมอ
หอมครับลองผัดให้มันไม่ไหม้กระทะ นะครับ กะหล่ำดอก ส่วนมากอาหารอีสานจะมาแกงใส่ปลา นึ่งใส่ปลาเนี่ยครับ แล้วก็ผัดผักเลย เพิ่มความเข้มข้นจักหน่อยครับ ใส่น้ำจิ้มน้ำ
มันมีตัดหอยดองเดี๋ยวลูกเห็นบ่ นี่บ่มีบ่
อยากจะเอาไว้ใส่ มันดุคือบ่
แห้งแซ่บเข้าไปอีกครับ
ไปหาเงินมาแล้วส่งไปใส่
เอาเมียน เอาเมียน บ้านเจ้าตัดขนดากมาฟัน
อันนี้ถั่วเลย ถ้าถั่วงอกเป็นผัดไทย มีถั่วลิสงถั่วเลย
เจ้าไปใส่หมู่บ้าน กันตัดขนหมาไหม
โจตัวเอาไว้ เราพูดแล้วเราสั้นเราพูดแล้ว
แซ่บมากครับถั่วมันไม่ใหม่แข็ง มันจะหอมกินกระทะ ครับ แบบน้ำวุ้นเส้นนะครับมันจะนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวสิลองเส้นวุ้นเส้นเบิ่งดู
ง่ายมาเขาจะยิงหัวได้หันยางกระติกเขานะ เร็ว เอ๊ะ ไปห้องเขา วิทย์ถือยางกระติกไปเลย ข้าไปเตือนนี้ลูกยางกระติกเขาท่านบ่ละฮะ
กินกับต้นหอมแซ่บเลย ต้นหอมออกมาหน่อยครับ ฤดูนี้ผักหลายครับ ต้นหอม เต็มถังได้จึงอยู่ เอาสูตรผมไม่ต้อง คลุกเข้าจัด ความเผ็ดพอดีแล้วมันเผ็ดมาน้ำจิ้มมันนะครับบ่ได้เพิ่มอิหยังเลย
ก็เจ้าไปใส่หมู่บ้านตัดขนหมา ตัดขนดาบหมา
ครับ การดอก
ไปเก็บแต่ขนหมาตัวเขาบ่ได้เก็บแต่ของเจ้าเลย
เรื่องกระลำดอกก็พอ
แต่โมบายน้ำเหมือนเรา โมบายเกี่ยวก็อยู่
แต่บ่มีบ่น้ำมัน
เอาไปตัดบ่แม่
ไม่เกี่ยว
น้ำจิ้มมาแซ่บกับปรุงที่ผมปรุงครับ ใส่ซอสหอยนางรมน้ำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำจิ้มต้องเปรี้ยวหวานมาเลยครับเขาต้องเพิ่มน้ำตาลมากเลย
เขาปรุงแล้วน้ำจิ้มซุ่ม
ปรุงยักบาทแม่น้ำจิ้ม
10 บาท
10 บาท
ถุงละ10 บาทครับ ก็ได้ถาดกระทะใหญ่เลย
จิ้มเนื้อย่างเขา ปรุงมาแล้ว มันลงโตแล้วเป๊ะเป๊ะแล้ว มันน้ำจิ้มมันจะขวดได้
ก็จบเกี่ยวไปแล้วมาค่ะ หัวง่าขาวใช่แล้ว
เขาสิบดพริกเพิ่มแล้ว
แซ่บ
แล้วเขาก็มักได้คืนนึง กิน เฮ็ดมื้อหนึ่งเขาสิบอกทาน้ำจิ้มมาทันได้ รสชาติมันได้คืนหนึ่ง ซุปเนื้อย่าง
แล้วเนื้อมันเป็นเอ็นจักหน่อยครับเนื้อหมูเนี่ย
ซุปน้ำจิ้มซอสเขือเทศหวานอย่างเดียวนะ ร้านปรุงเขาก็มาเอาตัวนั้นแหละมาเป็นหลัก ซึ่งเขาขายเนื้อย่างเขา น้ำซอสเขือเทศนะมันเป็นไง เขาก็ปรุงเพิ่ม อย่างไงมันจะอร่อยเขาก็เพิ่มเข้าไป ให้มันอร่อย แล้วเขาก็หมักไว้1 วัน
คือไม่เอาใส่ตู้เย็นไปก็กินโดนได้ก็ ไม่ต้องรีบครับ แช่ตู้เย็นไว้ได้กินเป็นเดือน จิ้มเนื้อย่าง ต้นหอมเข้ากันครับ น้ำผักนี่เข้ากันทุกอย่าง หอมป้อม บางคำเอิญหอมป้อม
ไทยเขาเอิ้นหอมจีน หอมลาวผักชี
บ่
ส่วนเขาเอิ้นหอมจีน
ผักอีตูไทยนี่ผักอิหยังบ่ส่วนผักอิหยัง
กะเพรา
ใบกะเพราบ่
ตูลาวเอิ้น นางรัก
เขาปลูกใกล้กัน แม่ก็ว่ามันสิหอมเป็นอัน
เสียบพันเลยล่ะ
เสียมพันธุ์เลยว่าซั่นพ่อว่า
ห้ามปลูกใกล้กัน กะเพราโหระพา นางรัก ห้ามออกมาไกลกัน ห่างกันประมาณ5 วา 10 วาเลยเด้อคัน แปลงติดกันนะ เรียบร้อย
มันสิเสื่อมเป็นพันธุ์อันของไทยเบิดบ่
บ่ละกึ่งกลาง กินอันใดก็บ่ ว่า โหระพาก็บ่แม่นว่ากะเพราก็บ่แม่น
กึ่งกลาง
กินคิวน้อยๆเลยเสียของ ห้ามเอามาไกลกัน มันกลายเป็นใบฝรั่งทันทีอะ บ่ได้รสจัดเต็มร้อย โหระพาก็สิขิวคล้ายๆผัก
หอมแมว
กะเพราหน่อยหนึ่ง
จิ้มเหมือนกันได้ไหม
กะเพราก็สิขิวคล้ายๆโหระพาหน่อยหนึ่ง
ไหนได้จุดจิ้มให้เบิ่งครับ
ผักอีตู่ลาวก็สิ
แซ่บบ่ เอาแม่
บ่หมอแล้วคน
บ่
ตู่ลาวก็สิขิวคล้ายๆกะเพรา กะเพราคล้ายๆ โหระพา หั่นออกมาใกล้กัน ให้มันตายมันบ่ตายแล้วงามเบิดอยู่ใกล้กันแต่ว่ารสมันบ่ได้ เดียวกันแล้วกับข้าวเจ้าข้าวเหนียว ใกล้กันก็เสื่อมพันธุ์
นี่นะครับใครอยากกินเนื้อย่างแบบกันเฮาอยู่หออยู่ห้องพักเมืองนอก ก็ต้องติดเตาเนื้อย่างยากครับก็มาผัดแซงสิเลย เป็นสุกี้แห้งเลย เอาจิ้มเนื้อย่างใส่ไป
กินดอก ตายเบิ่งเอา เบิ่งนู่กินให้เบิ่งนะ พอแล้ว
มากับต้มใส่หม้อ มาหุงข้าวกินเลยครับอยู่ในหอ สบายสบาย ที่น้ำจิ้มมากขวดเดียวเนี่ย ซื้อผักซื้อเนื้อหมูมาแค่นั้น
มันยากเกินไปยังวะ
ต้มมาม่าได้ป่ะครับ แต่จะซิมแบบนี้ครับสุดยอดมากแซ่บครับ เดี๋ยวไม่คลิปหน้า หน้าข้าอยากจะซิมให้เบิ่งครับ